ครับ
Hello,
บอสนะครับ
I am Luna.
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
Today we're showing ยุทธการสะท้านตับ on Channel three.
แปล แปลเป็นไทย
ท้ายรายการยุทธการสะท้านตับ on Channel three up. So loudly. Keep quiet. Keep quiet, please. Keep quiet. I will take a clip for my fans. For my fans.
วันนี้หน่อย ขอพูดเลยวันนี้หน่อย
อยากรู้ป่ะคะเรื่องอะไร บอกป่ะ
สวยเกินไปไง
ให้บอกป่ะ
สวยไงวันนี้แต่งสวย
อ๋อ so beautiful.
วันนี้ วันนี้เรามาอ่านกันยุทธการสถานตับ
ใช่ yeah yeah On Channel three on Tuesday
Yeah
about
Yeah I'm fine thank you
ไม่ต้องมีเงิน ไม่ต้องมีเงิน
พูดไทยดีกว่า ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับรายการยุทธการสถานตับทุกวันอังคาร
Please follow me on Channel three.
หลังข่าวสามมิติ
หลังข่าวสามมิติ
ภาษาอังกฤษอ่ะ
After the news.
ฝากไว้ด้วยนะครับว่ายังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะครับ
I will be the first Thailand.
แปดสิบโอทำหน้าเด็ก
I'm a girl and boy.
เอาละครับ เวลาที่ถ่ายนี้ให้ลูกน้ำคนเดียวเลย
I'm a girl and boy. Hello. Today and now I'm at Studio Bangkok.
ขอบคุณมากนะครับ
Thank you.
เจอกันนะครับ